สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Roblox map หอคอยพังทลายวันนี้ก็มาอยู่กันในช่องเราวิสัยเกมเมอร์เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งทุกคนรู้เลยไหมครับ ตอนนี้ผมก็ได้สามารถถ่ายคลิปเรียบร้อยครับ ถ่ายคลิปได้เพราะอะไรก็คือผมลบแอปถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับ มันได้เฉยอ่ะทุกคนแล้วผมดีใจมากเลยตอนนั้นอ่ะ แล้วผมก็จะได้ทำคลิปตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับมาอัดตอนนี้อะไรเนี่ย ก็มันเพิ่งได้ตอนนี้อ่ะทุกคนโอเค ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะที่กดติดตามจนถึง 1,210 คนนะคะไปให้ถึง 1,300 เลย ถ้าถึง 1,300 เดี๋ยวผมจะทำคลิปสนุกสนุกๆแบบ 1 วันอะวันแรกอะลงคลิปประมาณทีละวันนะครับ ลงคลิปประมาณ 2 คลิปเลยนะ โอเค ลง short ด้วยนะครับ short ประมาณ 2-3 คลิปนะ โอเค แบบนี้แล้วก็อยู่ในแบบหอคอยพังทลายก็พูดไปรอบนึงนะครับ โอ้ยพูดปิกปากเปียกปากแช่ <laughs> โอเคนะแบบนี้ครับก็เป็นเล่นเป็นแบบหอคอยขึ้นไปเนี่ยเออเป็นแบบของคนเกาหลีนะทุกคนนี่ ก็หัวร้อนนิดนึงนะครับเวลาตกลงมาเนี่ย อันเนี้ยมันจะลื่นเนี่ยทุกคนเห็นไหมผมไปแตะให้ดู นี่นี่เนี่ยมันจะพยายามไล่ให้เราลงมาเนี่ยเออแล้วก็เริ่มใหม่อ่ะ ผมอยากรู้ว่าถ้าเราไปสูงสุดอ่ะ มันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดใครเคยเล่นแบบนี้แล้วไปให้ถึงสูงสุดอ่ะใครผ่านได้ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับ ผมยังไม่รู้เลย ผมไปสูงสุดได้ไม่ค่อยกี่ขั้นแหละเออ ไปเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยฮะไม่รู้ช่วงนี้อาจจะพูดอะไรไม่ได้ ไม่ใช่สิ ไม่รู้ว่าคิดอะไรพูดดีนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากให้ผมทำอีโมจิแบบเป็นวงกลมแล้วก็มีหูเป็นรูปหัวใจอันนั้นนะที่ผมคือลงคลิปเมื่อกี้ใน short อะเออที่มันทำอีโมจิคนส่งมา บางคนก็เป็นคลิปอื่นนะก็ขออนุญาตด้วยนะครับ โอเค แบบเอาใครถ้าใครอยากให้ผมขอ อยากขอให้ผมทำนะเอาน่ารักน่ารักนะ แบบมีหัวใจตกแต่งอะไรเงี้ยหรือว่าหล่อๆก็ได้นะผู้ชายอะไรเงี้ยเออ พูดไปกระโดดไปนี่มันจริง ๆ ตรงนี้คอยระวังหน่อยครับ โอเคแล้วก็ ก็ไม่ค่อยมีอะไรพูดแล้วนะเพราะตอนนี้มันจะดึกแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันยาวๆเลยดีกว่าครับ ซึ่งเอ่มช่วงนี้ผมอาจจะทำคลิปดึกๆหน่อยนะเพราะว่าผมไปเรียนต้องซ้อมบอลนะ เพราะว่าซ้อมก็อยากติดทีมโรงเรียนอะเออไปแข่งบอลอะอยากติดทีมมากเลยครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดทีมอะยังเพิ่งซ้อมครั้งแรกอยู่ ประมาณคลาสที่หนึ่งอยู่ เพราะว่าผมเพิ่งจ่ายเงินไปเมื่อ 3-4 วันที่แล้วอ่ะ น่าจะประมาณ 4 วันที่แล้วทุกคนเออผมเพิ่งจ่ายเงินไปแค่4 วันที่แล้วเองอ่ะ ก็อาจจะลงคลิปนานหน่อยครับ ถ้าไปแข่งบอลก็น่าจะลงคลิปประมาณไม่รู้แหละเพราะยังไม่ได้แข่งเลย จะไปรู้ได้ไงใช่ไหมก็ ใครอยาก เอ้ย <laughs> เกือบตกแล้วเมื่อกี้ ใครอยาก add ผม add ได้นะครับ ชื่อแซน31242นะ SAND 31242นะ เอากระดาษจดไว้ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวผมพูดช้าๆนะ S ตัว S S A N D 31242โอเค ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนกลับดูได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ้ยเอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว เวลามือถืออันรุ่นนี้ผมอาจจะแบบถ่ายแหละแบบเวลายังไม่ได้กระโดดแล้วผมก็ร้องแล้วอะแต่จริง ๆ ผมกระโดดก่อนแล้วค่อยร้องครับ แต่ว่าในมือถือเวลาผมลงคลิปอะมันจะร้องก่อนค่อยกระโดดไปนิดนึงนะครับห่างกันนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะ อาจจะไม่ทันแต่จริง ๆ ผมทำจริงครับ ผมกระโดดก่อนแล้วค่อยร้องครับเหมือนมันจะตกอะเออ อย่างนั้นแหละ ก็ขออภัยด้วยครับอือน้ำลายไม่หยุดเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็อาบน้ำแต่งตัวนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์เนาะ วันนี้วันเสาร์ว้าวว้าวจนได้จนได้เขาโอ้ยอุตส่าห์ขึ้นมาตั้งนานแล้วอะโอเคผมจะตั้งใจกระโดดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ASMR นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดอะไรนะครับเพราะว่าผมต้องตั้งใจกระโดดนะ โอเค ก็ดูไปเพลินๆนะครับ ดูนั่งกินขนมอะไรก็กินน้ำอัดลมอะไรกันนะครับ ดูกินได้นะครับระวังแม่ด่าด้วยกินบนที่นอน <laughs> ผมเคยกินบนที่นอนแล้วกินแบบดู ASMR กินไก่ทอดทุกคนแล้วแม่ด่าเลยอะเอาขนมมากินที่บนที่นอนทำไม เดี๋ยวมดก็ขึ้น ทุกคนเป็นเหมือนผมไหมเออแม่ด่าเลยอะโอเคครับนะ ASMR ครับ อาจจะไม่ได้ค่อยพูดเลยนะครับโอเคโอ้เสียงแหบหมดแล้ว เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วครับ เรนโบว์ครับ ASMR ไปสักครู่นะเยี่ยมๆครับ ต้องตั้งใจกระโดดนะ ไม่งั้นหัวร้อนแน่ เอานิ้วลงถ้าคุณเคยทำให้เพื่อนขำไม่หยุดเลย หัวเราะขำไม่หยุดเลย โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รายการนั้น <laughs> เอ้ยนี่ตรงนี้ใช่ไหมที่เราตกอะใช่ไหมไม่ ASMR แล้วครับทุกคนไม่ ASMR แล้วตรงนี้ใช่ไหมนะทุกคนที่เราตกอะเนี่ยตรงนี้แหละปีนบันไดครับทุกคน ปีนบันไดเนี่ยมันยากมากเลย ที่ปีนแนวเอียงๆอะ จุ๊บจุ๊บปีนบันได เฮ้ยมันกระโดดข้ามอันนั้นไปเลยได้ไหมเฮ้ยลองดูไหม เฮ้ยไม่เอาดีกว่าน่าจะไม่ถึงอ่ะ ดูทรงไม่ถึงครับ ลองเข้าไปก่อน ไม่เอาดีกว่าเผื่อเจ้าของแบบดูอยู่ก็ไม่ทำไม่ทำโอเคผมก็อยากลองดูเฉยแบบดูเฉยไม่ได้ทำจริงหรอก ดูซิว่ามันไปได้ไหมผมไม่ได้จะทำจริงหรอกผมก็จะไปตามเส้นทางที่มันไปได้นะพี่ ชิบ ตรงนี้ก็เป็นลอดหล่นลงไปก็ไม่ใช่จุดตรงนั้นนะมันจะให้เราเดินไปทางขวาครับแล้วก็ สู่จุดเดิมครับที่เราจะเกิดมาเกิดแบบเข้ามาครั้งแรกอะจุดนั้นแหละ เฮ้ยทำไมหล่น เฮ้ยตรงนี้มันยากอะ ผมไม่เคยผ่านเลย อุ้ยเร็วมากเลย Phoenix Rush อะไรไม่รู้ เฮ้ยเกือบ เพื่อนรีบขึ้นมาเร็วเรากำลังจะไปเที่ยวด้วยกันอ๋อ นี่ไงมันอ้อมมาทางนี้ทุกคนที่เราจะกระโดดมาทางนี้แต่กระโดดไม่ได้แล้วไม่ได้กระโดดจริงหรอก แต่ตรงนี้แหละที่มันยากมากมันยากจริงๆมันยาก แต่เราก็สามารถผ่านมาได้ ตรงนี้มันอ้อขึ้นได้โอเคนึกว่าขึ้นไม่ได้ซะแล้ว มันเป็นแบบ ขึ้นนิดนึงครับ โอ้ หลังๆมันเริ่มยากแล้วอะ ขึ้นตรงนี้ก็ได้นะ อ๋อกระโดดนึกว่าเลเซอร์ <laughs> ไม่ใช่เหรอเลเซอร์มันสว่างสว่าง ใช่ไหม เลเซอร์มันจะสว่างสว่างครับผม ตรงนี้ก็ต้องกระโดดมาตรงนี้ เฮ้ยควรกระโดดมาตรงนี้แผ่นนี้ได้เลยนะจะได้ไม่เสียเวลา <gasps> อันนี้คืออะไร เฮ้ยผ่านมาครั้งแรกก็เนี่ยตอนนี้ ขึ้นเหรออ๋อขึ้นโอเคเฮ้ย แล้วก็ไงต่อ ว้าว ขึ้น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 ไป โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย จนได้ทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามา ASMR กันเลยนะครับทุกคนโอเค ไม่พูดอะไรมากแล้วจะรีบผ่านนะครับ ถ่ายไม่นานนะหรือนานก็ไม่รู้แหละ โอเค ASMR ครับทุกคน ASMR อาจจะนานหน่อยนะครับ เพราะผมต้องตั้งใจนะ เอ้ย แล้วใครเนี่ย มายืนอยู่ตรงนี้ ชื่ออะไรไม่รู้ น่าอะไรไม่รู้ เฮ้ยทุกคน โอ้ยผมลืมไปเลยอ่ะ จริงๆชื่อผมไม่ใช่ จริงๆชื่อผมไม่ใช่ชื่อแซน31242นะ ชื่อผมเป็นทานอสนะครับ ทานอส230นะโอเค ทานอส230ก็คือผู้เล่นใน Squid Game ซีซั่น2นะครับ ผมชอบพี่เขามากเลย เพราะว่าพี่เขาตึงดีนะครับ เขาเก่งดี แต่ว่าเขาสุดท้ายเขาก็ไม่รอดในด่านแบบไม่ใช่ด่านอะมันเป็นแบบตีกันในห้องน้ำอะเออใช่ไหมเขาโดนซ่อมนะซ่อมขอไม่พูดก็แล้วกันนะ เพราะว่ามันโหดร้าย กลัวติดอะไรนะครับ ชื่อวิธีแอดก็คือ T R เอ้ย TA นะครับ แล้วก็ NOS นะครับ แล้วก็230แค่นี้แหละ เออ ไม่ใช่ทานอสนะ ทานอสเป็นฮีโร่ไม่ใช่นะ เอ้ย มันใช่ฮีโร่ไหมไม่ใช่ฮีโร่นี่ เออ มันเป็นตัวโกง โอเคนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนกลับไปกระดาษจดก็ได้นะ จะได้แอดนะครับ ไม่อยากเลย โอ้ทุกคน ในที่สุดแล้วก็มาถึงจุดนี้สักทีทุกคนก็คือสูงมากนะเดี๋ยวเราจะมาไปต่อกันเลยครับเดี๋ยวมาดูซิว่า ผมนะครับจะไปถึงได้จุดตรงไหนนะครับ โอเค ไปเลยนะครับ แต่ต่อไม่ได้ครับคลิปจะได้ไม่นานเฮ้ยมาถึงตรงนี้แล้วทุกคน เกือบเกือบเกือบ เราต้องไปถึงจุดสูงสุดให้ได้ครับเฮ้ยทำไมตัวนี้มันเสียวอย่างนี้เนี่ยตรงนี้เป็นไงเนี่ยอึ๊บตรงนี้โอเคต่อครับ ไม่นะ ตกจนได้ทุกคน โอ้โห ผ่านด่านเนี่ยมันยากจริงๆเลยทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ bye bye ไม่ไหวจริงๆ ไม่เล่นแล้วทุกคน